กี่คน
ปลัดจังหวัดอุตรดิตถ์ ในฐานะเลขานุการเหล่ากาชาดจัง
อุตรดิตถ์ท่านนพฤกษ์ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ
เราช่วยกัน ผู้ขอเชิญหัวหน้าส่วนทุกท่านร่วมส่งเสร็จวันนี้แล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และ
พร้อมครับ